Welcome to Kensington Khaoyai วันนี้เราจะพาไปชมบ้านสไตล์ Greenwich ของคุณบุญชัยโชควัฒนา บ้านที่สร้างขึ้นเพื่อใช้รับรองผู้บริหารของสหพัฒน์บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนที่ดิน สองร้อยห้าสิบ ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตร เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับเจ้าของบ้านกันค่ะ คุณบุญชัยคะอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้มาเลือกสร้างบ้านรับรองที่เขาใหญ่คะ
เคนซิงตันเนี่ยเป็นสถานที่ที่มันมีความบรรยากาศสวยงามนะฮะ
ค่ะแล้วบ้านหลังนี้เนี่ยมีการปรับแต่งเรื่องการออกแบบตรงไหนไหมคะตอนที่มาเลือกที่นี่
จริงๆเข้ามาดูปั๊บเนี่ยนะเรียบพร้อมโดยผู้ออกแบบเนี่ยเขาใส่ให้หมดเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ขาดอยู่นิดเดียวคือช่วยเพิ่มลิฟต์ให้อันหนึงได้ไหม
อ่า
นะก็เลยเพิ่มลิฟต์ที่น่ารักมากลิฟต์อันนี้นะที่นี่สวยงามอยู่แล้วนะฮะผู้ออกแบบเก่งมากที่นี่นะฮะในบริเวณทั้งหมดคนนี้คนออกแบบหมดเลยชื่อคุณสมชายเป็น architect สมชายนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะในส่วนของลิฟท์ที่คุณบุญชัยพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นลิฟท์ที่เชื่อมต่อจากพื้นที่ข้างล่างขึ้นไปส่วนไหนของบ้านนะคะ
คือข้างบนบังเอิญมี living room ยาวๆอยู่อันหนึ่ง
อ่า
นะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะถ้าไม่มีลิฟต์เนี่ยต้องเดินบันไดขึ้นไปมีลิฟต์หน่อยดีกว่านะขึ้นไปในตรง
ค่ะ อ่า
living room ตรงนั้นข้างบนพอดีเลยห้องนี้ผมตอนผมซื้อมาเนี่ยก็มีหมดแล้ว chandelier สวยๆนะโซฟาสวยๆเพียงพอนะฮะที่จะรับแขกได้ดีนะครับและมีโต๊ะอาหารที่
ค่ะ
นั่งได้สิบที่และมีโต๊ะกลมที่โอ้หลากหลายมากเลยนะฮะสถานที่อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ห้องนี้ตรงนี้เหมือน glass house
อืม
นะและเผอิญเป็นมุมที่มองวิวสวยมากนะฮะโดยบังเอิญนะว่ามันสวยจริงๆนะฮะก็เลยที่ว่าเราได้บ้านที่มีจุดเด่นเรามาซื้อบ้านที่นี่ก็สบายใจเรียกว่าไม่อดอยากแน่นอนนะฮะจะทานอาหารเช้ากลางวันเย็นนะไปทานที่ไหนก็ได้นะหรือมาบริการที่นี่ก็ได้นะฮะลักษณะความโดดเด่นของเคนซิงตันคือตรงนี้แหละครับ
ค่ะ อืม ค่ะและอย่างสมมุติว่าถ้าเราจะจัดปาร์ตี้อย่างเงี้ยค่ะคือทางโรงแรมเนี่ยก็คือมี catering มาบริการถึงบ้านเลยเช่นเดียวกันทั้งเครื่องดื่มหรือว่าจะเป็น sit down dinner ก็คือทางโรงแรมบริการได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ค่ะแล้วในมุมของผู้บริหารเนี่ยบ้านหลังนี้สะท้อนแนวคิดของสหพัฒน์ยังไงบ้างคะ
บ้านหลังนี้เนี่ยมันไม่ใช่บ้านที่ผมอยู่ประจำบ้านนี้จริงๆต้องการเป็นบ้านรับรองของผู้บริหารเอ่อมันเป็นที่ที่ใกล้กรุงเทพมาก
ค่ะ ค่ะแล้วทำไมคุณบุญชัยถึงเลือกลงทุนซื้อบ้านที่เคนซิงตันคะ
โอ้ที่นี่รู้สึกครบถ้วนที่สุดเลยก็เลยตัดสินใจว่าที่นี่ดีกว่านะฮะก็เลยตัดสินใจซื้อที่นี่นะครับเปรียบเทียบที่อื่นแล้วที่ดีดีที่สุดนะครับ
อืม อ่า ค่ะคือเรามีการทำการบ้านแหละ
อื
เราดูที่อื่นด้วยแต่เรา
มอืมใช่ใช่ใช่
สุดท้ายแล้วที่นี่เท่านั้น
ใช่ครับ
ค่ะ ทราบมาว่าคุณบุญชัยมี Mont Fleur Hotel แล้วก็รีสอร์ทอื่นๆในเขาใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับมีรีสอร์ทอีกสองแห่งนะฮะ คือ ทิพวารินรีสอร์ทนะฮะ แล้วก็ สายลมรีสอร์ท จริงๆมีอันนึงโฟวิลล่านะเล็กๆสี่หลังก็มีอันนึงอยู่ในโครงการนี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อยากให้คุณบุญชัยฝากถึงคนที่กำลังอาจจะมองหาบ้านตากอากาศหรือบ้านรับรองอะค่ะที่เขาใหญ่ว่าทำไมถึงน่าจะสนใจมาซื้อที่นี่คะ
สวยงามบรรยากาศดีนะครับการบริการดีนะฮะทุกอย่างดีพร้อมหมดเลย
ค่ะ
อาหารก็อร่อยด้วยนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นต้องมาที่นี่ฮะผมแนะนำเลยว่าไปที่อื่นก็แล้วอาจจะผิดหวังแต่มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
อืม ค่ะเชื่อคุณบุญชัยไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นสถานที่ที่สร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่มาเยือน การออกแบบที่พิถีพิถันเรียบหรู สัมผัสได้ถึงความใส่ใจ และการต้อนรับอันอบอุ่นในแบบเคนซิงตัน